คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการตั้งเวลานาฬิกาสปอร์ตรุ่นนี้นะครับ CASIO AEQ หนึ่งหนึ่งศูนย์ W นะครับ แบบนี้ สอง ระบบนะครับ ดูเวลาแบบดิจิตอลแล้วก็เข็มได้นะครับ กดปุ่มอันนี้คือเวลานะครับ ปัจจุบันแบบนี้นะครับ สาม พี เอ็ม ก็คือบ่ายสามนะครับ ก็กด adjust หนึ่งครั้งซ้ายบนนะครับ อันนี้ก็จะบอกเป็นวันเดือนแล้วก็วันที่ครับนี่ครับ กดตรงนี้นะครับ เพื่อเปลี่ยนการแสดงหน้าจอได้นะครับ แบบนี้ รุ่นนี้ไม่มีไฟนะครับ สอง ระบบ แต่มีพรายน้ำที่เข็มนะครับ ตัวนี้ เป็นไซส์สปอร์ตสปอร์ตเลยนะครับ แบบนี้ กันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์ใส่ลุยๆนะครับ ส่วนวิธีการตั้งเวลาก็เข้ามาที่หน้าจอหลักก็คือกดปุ่มโหมดค้างไว้ก่อนครับ ซ้ายล่างค้างไว้เลย นาฬิกาก็จะเด้งมาที่โหมดปัจจุบันนะครับ แสดงเวลาแบบนี้ ตัวนี้เป็น พี เอ็ม อยู่นะครับ ถ้าถ้าเราอยากจะดูแบบ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นาฬิกานะครับ ก็คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะก็คือถ้าสองทุ่มเป็น ยี่สิบเนี้ยเราก็กดปุ่มตัวขวาล่างนะครับหนึ่งครั้งตัว P ก็จะหายไปแบบนี้ครับ ก็จะเป็น สิบห้านาฬิกานะครับ แบบนี้ ถ้าดูแบบ พี เอ็ม ก็ตรงนี้ ถ้าจะดูแบบ สิบสองนาฬิกาก็คือนี่ครับบ่ายสามวิธีตั้งก็คือกดตั้งเวลาซ้ายล่างซ้ายบนค้างไว้นะครับ แบบนี้ กดค้างจนมีเสียงแบบนี้นะครับกระพริบตรงไหนตั้งตรงนั้นครับ ส่วนตั้งก็คือปุ่มด้านขวานะครับ บวกลบตรงนี้ได้เลยเห็นไหมครับ มีบวกมีลบตรงนี้ กดหนึ่งครั้งก็จะเป็นศูนย์ผมจะกดโหมดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะมากระพริบที่ตรงนี้ ดี เอส ที ก็คือ Day Saving Time นะครับ ผมจะปิดไว้นะครับ นี่มี on มี off นะครับ ปิดไว้นะครับ ก็โหมดอีกทีนึง อันนี้คือชั่วโมงครับผม ปรับชั่วโมงขึ้นลงได้นะครับ ปรับขึ้นปรับลงได้ แบบนี้ แล้วก็กดอีกทีนึงนะครับ ไปปรับนาทีครับผม ผมจะปรับไปที่สัก แปด แล้วกันเนาะบ่ายสามแปดนาที เสร็จแล้วก็กดโหมดอีกทีนึงนะครับ อันนี้คือปีพศครับคริสตศักราชกดตรงนี้ เพิ่มลบได้นะครับ กดอีกทีนึงนะครับ อันนี้คือเดือนครับผม เดือน ห้า เดือน หก ก็ปรับได้เลยนะครับ ก็กดโหมดอีกทีนึง อันนี้คือวันที่ครับ กดไปอีกทีนึงนะครับ ก็มาเริ่มใหม่ที่วินาทีเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเป็นอันเสร็จนะครับ เราตั้งค่าของดิจิตอลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็กดปุ่ม adjust ซ้ายบนหนึ่งครั้งนะครับ ไม่ต้องค้างเหมือนตอนแรกนะครับ กด หนึ่ง ครั้งแบบนี้ หน้าจอแสดงอยู่ที่วันเดือนวันที่นะครับ ถ้าเราอยากให้ดูเวลาก็กดตัวนี้หนึ่งทีบ่ายสามแปดนาทีนะครับอ่าแต่ทำไมเข็มไม่ตรงใช่ไหมครับ เข็มตอนนี้ยังอยู่ที่บ่ายสามห้านาทีอยู่เลย เราจะมาปรับเข็มกันนะครับ ต่อไป ก็กดโหมดนะครับ กดไปที่โหมด High Set แบบนี้ครับ H แล้วก็ขีด S นะครับ เป็น High Set ผมกดอีกที ไปที่ H ขีด S นะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่ม adjust ค้างไว้นะครับ ตัวซ้ายบน หน้าจอดิจิตอลจะกระพริบทั้งหมดนะครับ เราก็ใช้ปุ่มด้านขวานี้นะครับ ขวาล่างเพื่อปรับเข็มให้ตรงกับดิจิตอลตรงนี้นะครับ สิบห้านาฬิกาเก้านาทีนะครับ ผมก็จะปรับแบบนี้นะครับ อ่า เป็นอันตรงแล้วนะครับ ใช้ตัวนี้ปรับ เสร็จแล้วเราก็กดตัวนี้หนึ่งครั้ง นาฬิกาก็จะหายกระพริบนะครับ ก็คือตั้งเข็มให้ตรงกับดิจิตอลเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดตัวนี้ค้างไว้เพื่อเข้าโหมดดูเวลาปัจจุบันนะครับ แบบนี้ กดตรงนี้ก็ดูวัน เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับตัวนี้ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ